ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองยึดบุหรี่และก็สุราเถื่อนนะครับที่มีมูลค่ากว่า 100 ล้านบาทนะครับขณะที่ทางด้านของขบวนการดัดแปลงนะครับในการที่จะใช้รถนะครับที่ลานจอดรถเนี่ยเป็นพื้นที่ซุกซ่อนบุหรี่และก็สุรานะครับหนีภาษี เพื่อที่จะตบตาเจ้าหน้าที่นะครับแทนการใช้โกดังในการจัดเก็บครับ นายณรงค์ทิพย์สิริผู้ตรวจราชการกรมการปกครองปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมาย พนักงานฝ่ายปกครองสำนักงานการสอบสวนและนิติการกรมการปกครอง ได้นำชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองครับกระจายกำลังเข้าค้นร้านค้าโกดังที่ลานจอดรถ 7 จุดในอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla หลังจากที่สืบสวนนะครับพบพฤติการลักลอบการจำหน่ายบุหรี่และก็สุราหนีภาษีครับ
ขณะที่กระบวนการในการลักลอบจำหน่ายและขนบุหรี่กับสุราหนีภาษีก็มีการเปลี่ยนแปลงวิธีการจำหน่ายนะคะ ไปจำหน่ายในช่องทางออนไลน์ค่ะ แล้วก็จัดเก็บเงินปลายทางให้กับลูกค้าด้วย หลังจากก่อนหน้านี้ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองก็มีการบุกทลายร้านจำหน่ายบุหรี่หนีภาษีทำให้หลายร้านต้องมีการปิดตัวลง ซึ่งร้านเป้าหมายที่เข้าตรวจค้นนั้นสายลับก็มีการเฝ้าติดตามมาระยะหนึ่งแล้วค่ะ ก็พบว่าจะมีการขนบุหรี่หนีภาษี แล้วก็สุราหนีภาษี ผ่านทางช่องด่านฟ้าของตึกค่ะ เพื่อที่จะหลบสายตาของผู้ที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้น จากนั้นก็จะจัดส่งทางพัสดุเอกชนให้กับลูกค้าค่ะ
ถือว่าไปได้ไกลนะ มีการส่งผ่านดาดฟ้านะครับช่องทางดาดฟ้าถือว่าสูงนะไม่เสี่ยงอันตรายด้วยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าคนที่ทำก็ถือว่ามีผลประโยชน์เขาก็เลยทำกันแบบนั้นนะครับ นอกจากนี้ครับคุณผู้ชมเขาได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เรื่องของวิธีการจัดเก็บสินค้าทั้งหมดเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยที่ใช้โกดังในการเช่านะครับเป็นสถานที่ในการจัดเก็บสินค้า แต่ครั้งนี้เนี่ยเขาใช้รถครับเป็นรถตู้ทึบแล้วก็รถตู้นะครับโดยมีสินค้าบุหรี่ในหนีภาษีนะครับแล้วก็บุหรี่ปลอมเนี่ยซุกซ่อนอยู่ภายใน ซึ่งบางคันเนี่ยพบว่าสินค้าเนี่ยก็ได้ถูกลำเลียงออกไปแล้ว ก่อนที่เจ้าหน้าที่นะครับจะเข้าตรวจสอบ เบื้องต้นเนี่ยจากการตรวจสอบนะครับก็พบว่าบุหรี่หนีภาษี แล้วก็สุราหนีภาษีทั้งหมดเนี่ยมีมูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่า 100 ล้านบาทครับซึ่งขณะที่เจ้าหน้าที่กรมสรรพสามิตนะครับก็ได้เข้าประเมินและก็ตรวจสอบของกลางทั้งหมดอีกครั้ง ก่อนที่จะสรุปสำนวนแล้วก็ส่งให้พนักงานสอบสวนนะครับสภ.หาดใหญ่และก็สภ.คอหงส์ดำเนินคดีตามกฎหมาย พร้อมทั้งขยายผลนะครับการใช้กฎหมายปราบปรามการฟอกเงินและก็ผู้ต้องหาทั้งหมดด้วยครับ